โอเค สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม วันนี้มีเทคนิคการใช้นิ้วก้อย เล่นวอลลุ่มกับเสียงแตกมาฝากนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามากดติดตาม ในช่องของผมนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป มาแบ่งปันความรู้ในการเล่นกีตาร์ได้เยอะมากเลยนะฮะ อันนี้ต้องขอบพระคุณจริงๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน คนไหนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตาม Subscribe ให้ผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ ไม่ได้มีคันโยกเล่น หรือว่าเขาเรียกว่ามีคันโยกนั่นแหละ แต่ว่าทำเป็น fixed bridge ไว้ fixed bridge คืออะไร fixed bridge ก็คือทำให้คันโยกมันตายคือโยกไม่ได้นะครับ มันก็จะ มีหลายวิธี ก็คือจะได้แก้เพี้ยนด้วยนะฮะอันนี้ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าคือไม่มีคันโยกแล้วกัน จะทำยังไงให้ มีเทคนิคมาเล่นให้มันน่าสนใจหนึ่งในนั้นก็คือเทคนิคการใช้นิ้วก้อยนะครับคุม วอลลุ่มกีตาร์แล้วก็ บวกกับ เล่นแบบพวกลักษณะนี้ฮะ เราจะมาเจาะที่มือขวาก่อนนะครับปกติเพื่อนๆจับ pick กันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ นิ้วมันก็จะเหลือแน่นอนนิ้วนิ้วนิ้วก้อยนะครับผมนะฮะบางคนก็อาจจะ ใช้สองนิ้วนิ้วก้อยกับนิ้วนางประคองเลยแต่ผมรู้สึกว่าใช้นิ้วก้อยอย่างเดียว มันก็จะประคองง่ายกว่านะครับให้เราฝึกวางมือก่อน pick เราวางมือไปตรงนี้ปุ๊บแบบที่เราดีดทุกคนนะบางคนก็อาจจะมือออกมาอย่างนี้ได้ผมจริงๆผมก็ออกมาอย่างนี้นะเวลาตีคอร์ดหรือว่าเวลาบางทีเล่นโซโล่หรือว่าบางคนเพื่อนๆอาจจะมืออย่างนี้คราวนี้เราก็มาดูที่ นิ้วก้อย ให้ขยับตำแหน่งมือถอยหลังลงมานะครับ นะแล้วก็เอานิ้วก้อยไปประคองไว้ตอนนี้นิ้วปิดอยู่นะครับ วอลลุ่มปิดอยู่นะ อยู่มันจะอยู่ช่วง ช่วงปิกอัพตรงกลางถ้าเพื่อนๆเป็น pick up hum คู่ก็อยู่ตรงตรงตรงเนี้ยกลางๆนะครับตรงกลางช่วงช่วงช่วงสายนะครับ ให้ท่าเตรียมพร้อมมันอยู่อย่างนี้ฝึกไว้แค่นี้ก่อน ฝึกช้าๆเหมือนฝึก จับ pick เลยตอนใหม่ๆสำหรับมือใหม่ก็ฝึกได้นะ ขึ้นมาปุ๊บมืออยู่นี้เลยปุ๊บเห็นไหม นิ้วก้อยประคองไว้ ใช้ประมาณ ข้อแรกครับไม่ต้องไปลึกมากข้อแรกนะข้อแรกนะประมาณนี้ปุ๊บ คราวนี้พอเราเริ่มฝึกอย่างนี้คล่องปุ๊บเนี่ยเราลอง ยังไม่ต้องดีดก็ได้จริงแล้วมือซ้ายยังไม่ต้องดีดเลยเลยนะฮะ อ๋อลองค่อยๆดีดพร้อมกับเปิดวอลลุ่มช้าๆ ดีดไปก่อนนะครับดีดไปก่อนดีด เปิด volume อ่าคราวนี้ไอ้ช่วง range ของการเปิด volume เนี่ย ส่วนตัวผมผมจะเปิดแค่ประมาณ ข้อนิ้วเดียวอ่าแต่บางทีมันมันต้องคุมนิดนึงนะบางทีมันก็จะถลายไปอย่างเงี้ยแต่ก็คุมได้ ฝึกช้าๆอ่า ปุ๊บ อาจจะมีการยกออกปุ๊บเพื่อประคองกลับเวลาตอนปิด volume เพื่อให้มันเข้ามาอยู่ในช่วง basic ก็คือช่วงของแค่ข้อนิ้วเดียวนะครับ อ่าเนี่ยผมจะมียกนิดนึง คือถ้าไปอย่างเงี้ยเยอะๆเนี่ยถ้าถ้าไม่ยกเนี่ย มันจะเริ่มเลื้อยไป แล้วมันจะเริ่มเข้ามาอย่างนี้นะครับมีแอบยกนิดนึง แล้วกลับมาที่จุดเดิมทำช้าๆฝึกช้าๆครับ อ่า คราวนี้พอเราฝึกตรงนี้ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราลองก็เล่นเป็นโน้ตง่ายๆก็ได้ยกตัวอย่างเช่นใน A minor pentatonic ที่ผมเล่นฮะอาจจะเป็น อ่า คือพอเราเปิดกับเสียงแตกเนี่ยมันจะมันจะไม่ต้องเราไม่ต้องไปเปิด volume ยาวยกยกเว้นเสียว่าเราต้องการให้โน้ตนั้นมันค้างต่อยาวยกยกตัวอย่างเช่นนะครับ อ่า อ่าเป็นลักษณะนี้นะครับผมนะอันนี้เป็น basic นะครับก็จริงๆแล้วถามว่าควรฝึกไว้ไหมก็ฝึกติดไว้ก็ดีนะครับเพราะ มันเป็น basic ที่ต่อยอดมาจาก การที่ว่าถ้าเราไม่เล่นกีตาร์เนี่ยเราเปิดเสียงแตกไว้อะ ปิด volume ซะนะอย่าไปปล่อย noise ให้มัน มาแบบเนี้ยถ้าผมคุยไปอย่างเงี้ยแล้วผมไม่ปิด volume เนี่ยเนี่ยแม่งจี่ด้วยนะฝึกปิด volume ให้เป็นนิสัยนะครับเนี่ยแบบว่าแบบเวลาไม่คุยพอจะเล่นก็ ผมก็ปิด volume นะครับผมนะอ่ะหวังว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะลองไปเล่นกันดูสงสัยตรงไหนสามารถ สอบถามได้หรือว่าคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ